ดราม่าเรื่องภาษาบนป้ายชื่อร้านที่ประเทศมาเลเซีย เชื่อว่าคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านก็คงเคยไปเห็นป้ายชื่อร้านหรือป้ายโฆษณาในบางย่านนะครับ ที่อ่านไม่ออกเลยครับ เป็นตัวอักษรภาษาอื่นที่เราไม่รู้จัก เช่นอาจจะไม่รู้จักภาษาจีนว่าเขาสะกดยังไง มีความหมายว่าอะไร หรือเป็นภาษาต่างประเทศที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษและภาษาไทยที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าคนไทยก็มองเห็นแล้วก็ผ่านไปนะครับ ใครเข้าใจก็เข้าใจไป ใครไม่เข้าใจก็เรื่องของคุณ แต่ว่าที่ประเทศมาเลเซียไม่ใช่เรื่องที่ปล่อยผ่านครับ และเป็นเรื่องดราม่าใหญ่ณเวลานี้ทีเดียว ดราม่าเรื่องนี้เริ่มต้นจาก Facebook ของอดีตนายกรัฐมนตรีคนดังของประเทศมาเลเซียครับ ก็คือมหาธีมูฮัมหมัดที่คนมาเลเซียยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษเป็นปูชนียบุคคลของประเทศนะครับ เขาได้ลง Facebook โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ไปที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในนครกัวลาลัมเปอร์ แล้วเขาก็พิมพ์ข้อความแปลเป็นภาษาไทยว่า นี่ผมคิดว่าผมอยู่ที่เมืองจีน เพราะความหมายของมหาธีเนี่ยบอกว่า บริเวณนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่สื่อสารถึงความเป็นมาเลเซียเลย ข้อความแปลเป็นภาษาไทยดังนี้ครับ ป้ายชื่อร้านทั้งหมดเป็นภาษาจีน และมีแปลเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษามาเลเลยสักตัวเดียว แต่ที่นี่คือมาเลเซีย หรือว่าตอนนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนไปแล้ว ในเมื่อคนดังปูชนียบุคคลของประเทศที่มีอิทธิพลต่อประเทศมากขนาดนี้ออกโรงโพสต์เรื่องนี้เองนะครับ มันก็กลายเป็นไวรัล กลายเป็นประเด็นแห่งชาติ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมดูแลป้ายชื่อร้าน ป้ายโฆษณาต่างๆของกัวลาลัมเปอร์และของประเทศมาเลเซียก็ออกมาแถลงการครับ หน่วยงานที่ออกมาแถลงการก็คือ DBKL หรือว่า KL City Hall นะครับ ก็คือเทศบาลเมืองกัวลาลัมเปอร์ เขาได้แถลงในสัปดาห์ต่อมาทีเดียวครับ มาทีลงวันที่ 18 พฤศจิกา ในสัปดาห์ต่อมา 25 พฤศจิกา DBKL แถลงข่าวบอกว่าตามระเบียบของเทศบาลเมืองกัวลาลัมเปอร์แล้วเนี่ย เจ้าของกิจการทุกรายในเมืองกัวลาลัมเปอร์จำเป็นจะต้องขอใบอนุญาตติดตั้งป้ายหน้าร้าน หรือป้ายโฆษณาที่ผ่านการตรวจสอบและอนุมัติจาก DBP DBP นี่เหมือนราชบัณฑิตของประเทศไทยนะครับ คือหน่วยงานที่กำกับดูแลทางด้านภาษาและวรรณกรรมของประเทศมาเลเซีย ก็เหมือนกับราชบัณฑิตที่บอกว่าสะกดที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะครับ หน่วยงาน DBP จะเป็นคนตรวจสอบเรื่องของป้ายโฆษณาแล้วก็ป้ายหน้าร้านต่างๆ ว่าใช้ตัวอักษรและใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมหรือเปล่า แล้วก็ระเบียบของเขาชัดเจนครับ ตัวอักษรและข้อความทั้งหลายบนป้ายโฆษณาบนป้ายชื่อร้านต้องเป็นภาษาทางการของประเทศก็คือภาษามาเลย์ และมีข้อความภาษาอื่นเพิ่มเติมได้แต่ว่าต้องให้ความสำคัญกับภาษามาเลย์เป็นลำดับแรกและภาษามาเลย์ต้องมีขนาดตัวอักษรใหญ่กว่าภาษาอื่น แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นนะครับถ้าชื่อของร้านบริษัทนิติบุคคลที่ลงทะเบียนอย่างถูกต้องภายใต้กฎหมายเก่าที่เคยมีมาตั้งแต่ปี 1956 บ้าง 1965 บ้าง 1966 บ้างซึ่งณเวลานั้นยังให้จดทะเบียนชื่อของป้ายชื่อร้านต่างๆนะครับด้วยภาษาต่างประเทศได้ เหล่านี้ภายใต้กฎหมายเดิมพวกนี้ไม่จำเป็นจะต้องแปลเป็นภาษามาเลย์หรืออีกกรณีหนึ่งครับบริษัทข้ามชาติทั้งหลายที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องและมีพาเทนต์นะครับแล้วก็มีสิทธิทางกฎหมายในปัจจุบันก็ไม่จำเป็นต้องแปลครับเช่นร้านที่เรารู้จักนะครับ McDonald's ก็คงไม่ต้องมาเขียนเป็นภาษามาเลนะครับว่า McDonald's เป็นภาษามาเลหรือว่า KFC นะครับ Kentucky Fried Chicken ก็สามารถที่จะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษได้เพราะว่าถือว่าเขาจดทะเบียนจากต่างประเทศโดยถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าถ้าเป็นคำต่อคำอธิบายคำขยาย ก็จำเป็นที่จะต้องสะกดเป็นภาษามาเลแล้วก็เขียนแบบภาษามาเลเท่านั้นอย่างเช่นคำว่าคลินิกคลินิกของแพทย์เนี่ยนะครับที่เราเขียนว่า CLINIC เนี่ยนะครับแต่ว่าถ้ามีชื่อของหมอแล้วก็ต่อด้วยคลินิกจะต้องใช้คำว่าคลินิกเป็นภาษามาเลสะกดด้วย KLINIK ครับ ทางด้านเทศบาลเมืองกัวลาลัมเปอร์บอกว่า ถ้าขออนุญาตตามระเบียบแล้วเนี่ยไม่ผิดกฎหมายแน่นอนคือจะมีการใช้ภาษามาเลเป็นตัวอักษรหลักของป้ายชื่อร้านป้ายโฆษณานั้นแล้วก็ตัวอักษรใหญ่กว่าภาษาอื่นแน่นอนแต่ว่าถ้าทำผิดมีอยู่2กรณีครับกรณีแรกคือไม่ขออนุญาตหรือว่ากรณีที่2ขออนุญาตแต่ไม่ทำตามแบบที่ขอไว้ แต่ว่าในกัวลาลัมเปอร์ครับก็เหมือนมหานครทั่วโลกจะมีหลายพื้นที่ที่มีคนต่างชาติต่างภาษามารวมตัวกันเป็นชุมชนนะครับมีร้านค้าต่างๆของชนชาติเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นมินิดักก้านะครับ ซึ่งเป็นชุมชนของผู้อพยพชาวบังคลาเทศซึ่งเป็นผู้อพยพส่วนใหญ่ในประเทศมาเลเซียก็จะมีร้านค้าของเขาเองมีร้านต่างๆที่มีป้ายชื่อร้านและป้ายโฆษณาเป็นภาษาบังคลาเทศแล้วก็จะมีภาษาเมียนมานะครับในชุมชนของแรงงานชาวเมียนมาภาษาเนปาลนะครับกลุ่มคนอพยพและก็มีภาษาจีนครับแต่ว่าชาวเน็ตของประเทศมาเลเซียที่มีดราม่าทั้งหลายเนี่ยนะครับ เน้นการโจมตีไปที่ป้ายภาษาจีนครับที่ร้านอาหารและร้านค้าของคนจีนเป็นหลัก เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความขัดแย้งกันมานานแล้วครับชนพื้นเมืองของประเทศมาเลเซียเนี่ยมักจะมีความขัดแย้งกับคนที่เป็นผู้อพยพชาวจีนแม้ว่าจะเข้ามาอยู่เป็นเวลานานถือสัญชาติมาเลเซียอย่างถูกต้องแล้วแต่มีเชื้อชาติจีนนะครับก็จะมีปัญหาอยู่เสมอแล้วก็ถูกกระตุ้นจากงานประเพณีทางวัฒนธรรมที่รัฐเปรักเมื่อเดือนก่อนครับมีการโบกธงชาติจีนในงานประเพณีของประเทศมาเลเซียแล้วก็นำมาซึ่งความไม่พอใจของชนพื้นเมืองหรือคนท้องถิ่นของประเทศมาเลเซียเป็นอย่างมาก แต่ว่าหลังจากโพสต์ของอดีตนายกรัฐมนตรีมหาธีมูฮัมหมัดแล้วเนี่ยDBKL นะครับเทศบาลกัวลาลัมเปอร์ก็เข้มงวดเลยครับเข้าไปตรวจใน 6 ศูนย์การค้าใหญ่แล้วก็มีการออกใบเตือนไปแล้ว 31 ร้านอันนี้คือหลังจากโพสต์ของ มหาธีนะครับแต่ว่าเขาก็รายงานออกมาครับว่าทั้งปีเนี่ยออกใบเตือนให้แก้ไขไปแล้วถึง 264 ร้านในกัวลาลัมเปอร์ แต่ว่าดราม่าและตัวอักษรบนป้ายโฆษณาเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษามาเลนี่ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ ในปี 2018 ก็เกิดขึ้นมาแล้วที่รัฐปาหังนะครับสุลต่านรัฐปาหังประกาศว่า ป้ายทุกบ้านทุกร้านแล้วก็ป้ายทั้งของรัฐเช่นถนนชื่อสำนักงานร้านค้าราชการต่างๆต้องเป็นภาษายาวีซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองของรัฐปาหังเท่านั้นนะครับและบังคับใช้เป็นกฎหมายของรัฐปาหังในปี 2020 ถ้าใครฝ่าฝืนครับโดนปรับ 56 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 2,000 บาทไทยแต่ไม่ใช่แค่นั้นครับจะโดนถอนใบอนุญาตนิติบุคคลถ้าเป็นของเอกชนด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่มีแค่ดราม่าออกไปในทิศทางที่จะให้ใช้ภาษามาเลบนป้ายโฆษณาบนป้ายชื่อร้านเท่านั้นนะครับแต่มันมีประเด็นที่ออกมาคัดค้านเช่นกันแล้วก็เป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาครับแล้วไม่ใช่คนตัวเล็กๆออกมาคัดค้านครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียก็ออกมาติงมาเตือนครับว่าการกระทำอย่างเข้มงวดเกินไปของเทศบาลกัวลาลัมเปอร์ อาจจะมีผลต่อความรู้สึกของนักท่องเที่ยวชาวจีนในประเด็นของความรู้สึกต่อการต้อนรับความเป็นมิตรของประชาชนชาวมาเลเซียที่มีต่อนักท่องเที่ยวครับแล้วก็อาจจะมีคำถามจากนักท่องเที่ยวว่าประเทศมาเลเซียเป็นประเทศที่เหยียดเชื้อชาติรังเกียจคนต่างชาติหรือเปล่านะครับแล้วเขาเป็นห่วงเรื่องของประเด็นการท่องเที่ยวมากเพราะว่าจริงๆแล้วปี 2567 นะครับประเทศมาเลเซียตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนถึง 5 ล้านคน แล้วใน 8 เดือนแรกของปีนี้เนี่ยเข้ามาแล้ว 2.3 ล้านคนครับเพิ่มขึ้นถึง 160% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว แล้วก็ยังมีแผนการจัดงานปีใหม่จีนหรือว่าตรุษจีนโดยรัฐบาลจีนเป็นครั้งแรกนอกประเทศจีนจะจัดที่ประเทศมาเลเซียครับในปี 2025 เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของการต้อนรับความเป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยวก็เป็นประเด็นสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศมาเลเซีย แต่ความเห็นแบบนี้ครับก็เป็นเหมือนบ้านเราแล้วครับถ้าท่านรัฐมนตรีคนไหนมาให้ความเห็นที่บอกว่าต้องต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของประเทศก็ทัวร์ลงเท่านั้นเองครับนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ทัวร์ลงกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวของประเทศมาเลเซียอย่างหนักแล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปเรียบร้อยแล้วครับแปลว่ามันถูกขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็เริ่มมีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับคนที่สนับสนุนเรื่องของประเด็นการท่องเที่ยวกับกลุ่มคนที่บอกว่าต้องรักษาเอกลักษณ์ไว้สุดโต่งก็เริ่มมีครับ แต่ว่าอันนั้นคือประเทศมาเลเซียครับประเทศไทยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแม้ว่าประเทศไทยไม่ได้มีข้อห้ามอะไรต่างๆเท่ากับประเทศมาเลเซียแต่ประเทศไทยก็มีเรื่องของการสนับสนุนภาษาไทยบนป้ายโฆษณาบนป้ายชื่อร้านเช่นกันครับอย่างเช่นเรื่องของกฎหมายภาษีป้ายครับมีกฎกระทรวงอัตราภาษีป้ายซึ่งแบ่งออกเป็น3รูปแบบนะครับแล้วอยู่ในอัตราที่แตกต่างกันถ้าใช้ภาษาไทยล้วนๆเนี่ยก็จะเสียภาษีในอัตราที่ถูกครับถ้าเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับถ้าเป็นตัวอักษรนิ่งๆก็คือมีป้ายชื่อร้านเขียนชื่อร้านเฉยๆ ก็จะเสียในอัตราที่5บาทต่อ500ตารางเซนติเมตรแต่ถ้าเป็นตัวอักษรเปลี่ยนได้ตัวอักษรวิ่งได้เป็นป้ายไฟวิ่งวิ่งเนี่ยนะครับจะเสียในอัตรา2เท่าครับ10บาทต่อ500ตารางเมตร แต่ถ้าปนกันครับมีภาษาไทยปนกับภาษาอื่นหรือว่ามีภาพมีโลโก้มีเครื่องหมายนอกเหนือจากภาษาไทยนะครับก็นับเป็นภาษาอื่นทั้งหมดนะครับถ้าเป็นป้ายนิ่งๆเคลื่อนไหวไม่ได้ก็เสียที่26บาทต่อ500ตารางเซนติเมตรแต่ถ้าเป็นป้ายเคลื่อนที่ป้ายขยับได้ตัวอักษรวิ่งได้เนี่ยนะครับก็จะเสียที่52บาทต่อ500ตารางเมตรครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่งครับไม่มีตัวอักษรไทยเลย หรือมีเพียงบางส่วน หรือมีทั้งตัวอักษรภาษาไทยและภาษาต่างประเทศปนกันแต่ดันเอาตัวอักษรไทยไปไว้อยู่ใต้ภาษาต่างประเทศแบบนี้เสียแพงทีเดียวครับถ้าเป็นป้ายภาพนิ่งเฉยๆนะครับเสีย50บาทต่อ500ตารางเซนติเมตรแต่ถ้าเป็นตัวอักษรวิ่งได้ก็เสีย52บาทต่อ500ตารางเซนติเมตรก็เป็นประเด็นที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับกระแส globalization การที่มีคนต่างชาติต่างถิ่นเข้าไปพำนักอยู่ในประเทศต่างๆก็ย่อมมีภาษาและวัฒนธรรมวิถีของเขาติดมาด้วยแต่ว่าก็ต้องให้ความเคารพต่อคนในพื้นถิ่นที่อยู่มาก่อนนะครับแต่ว่าเคารพเพียงแค่ไหนก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละประเทศและวิจารณญาณของแต่ละท่านเช่นกันวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ